สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้นะคะเรามาพูดถึงคุณไป๋ลู่กันดีกว่านะคะ คุณไป๋ลู่ก็เป็นดาราผู้หญิงที่แอดวานก็ชอบมากเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเธอนั้นนะคะแสดงเก่งมากๆเลยค่ะสำหรับคุณไป๋ลู่นั้นนะคะ เธอชื่อจริงๆคือไปเหมิงเหยียนนะเพื่อนๆเธอนั้นนะคะเกิดในครอบครัวของชนชั้นแรงงานจากเมืองฉางโจวนะคะมณฑลเจียงซูค่ะ และเธอก็ชื่นชอบละครเกาหลีนะคะมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ แล้วคุณไป๋ลู่ของพวกเรานะคะก็มีความตั้งใจที่อยากจะเข้าวงการบันเทิงนะคะ แต่เธอนั้นน่ะอยากจะไปเกาหลีค่ะ อยากจะไปนะคะเป็น trainee อยู่ที่โน่นคือไปเป็นเด็กฝึกหัด แต่ว่านะคะในตอนไปออดิชั่นนะคะกับทางบริษัท เอส เอ็ม นั้นคุณไป๋ลู่ของพวกเราไม่ผ่านนั่นเองก็เธอไปออดิชั่นในรุ่นของปี สองพันสิบสอง นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้พอไม่ผ่านในช่วงตอนแรกเนาะจากคำให้สัมภาษณ์ของคุณไป๋ลู่เมื่อนานมาแล้วเนี่ย เธอก็บอกว่าเธอนั้นรู้สึกเหมือนหลงทางเลย ต่อไปจะทำอะไรดีนะ คือไม่ได้ไปเกาหลีอย่างที่ใฝ่ฝันไว้นะคะ แต่ว่านะคะด้วยความที่เลือดมันพุ่งแรงค่ะที่จะเข้าวงการบันเทิงให้ได้นะคะ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไร หันไปนะคะทำงานนางแบบก่อนนะคะ เพราะว่าก็ด้วยความหน้าตาดีแล้วก็รูปร่างดีนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็ได้รับการแนะนำนะคะให้รู้จักค่ะ คือผู้ที่แนะนำคุณไป๋ลู่นะคะให้รู้จักกับคุณอี้เจิ้ง ผู้ก่อตั้งหวนอี้ฟิล์มแอนด์เทเลวิชันนะคะ ก็คือช่างภาพที่ถ่ายภาพให้คุณไป๋ลู่ในงานในงานที่คุณไป๋ลู่เป็นนางแบบอะเพื่อนๆ ทีนี้นะคะทางด้านของคุณอี้เจิ้งเนี่ยก็ได้เห็นภาพถ่ายของคุณไป๋ลู่เนาะก็ยินดีที่จะรับเธอเข้ามาสู่หวนอี้ฟิล์มแอนด์เทเลวิชันเลยนะคะ ดังนั้นก็ทำให้คุณไป๋ลู่ของพวกเรานั้นได้ก้าวสู่เส้นทางการเป็นนักแสดงค่ะ แล้วก็ทางด้านผู้ที่ดูแลนะคะ คุณไป๋ลู่อยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็คือชื่อว่าซุนเถานั่นเองค่ะ ก็ซุนเถาก็เป็นเจ้าหน้าที่เนาะเป็นพนักงานของบริษัทหวนอี้ฟิล์มแอนด์เทเลวิชันนะคะ แต่ว่าเจ้านายใหญ่ก็คือเป็นคุณอี้เจิ้งนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็เป็นผู้ช่วยเป็นผู้ที่ดูแลเธอมาแบบตั้งแต่ตอนเข้ามาในหวนหวนอี้เลยนะคะ ต่อมาในปี สองพันสิบหก นะคะ คุณไป๋ลู่ของพวกเราก็เปิดตัวด้วยมิวสิกวิดีโอนะคะ Single Message ค่ะ ของทางด้านลู่หูนะคะ ต่อมาเธอก็ได้เล่นได้เล่นละ คราวนี้คุณอี้เจิ้งก็เอาใส่เข้ามานะคะ เป็นบทบาทเป็นเรื่องอะไรนะ สองบทบาทนะคะ จากเรื่อง The Phoenix Prisoner เรื่องนั้นแหละค่ะ แต่ว่าไม่ใช่นางเอกเนาะ ก็เก็บประสบการณ์ไปก่อนนะคะ แล้วก็บทบาทแม่ทัพหญิงผู้กล้าหาญนะคะฮัวเฉียน แล้วก็จากนั้นก็เป็นบทบาทของนางสนมนะคะ อยู่ในวังหลังเล่ออิ่นค่ะ ทีนี้ก็แน่นอนว่านะคะ ช่วงแรกๆก็ได้เล่นบทร้ายเพื่อนๆค่ะ ก็คุณอี้เจิ้งก็จะเป็นแนวนี้เนาะก็จะให้เด็กๆในค่ายของเขาได้สัมผัสได้มีประสบการณ์กับทุกๆบทบาทก่อน เพราะฉะนั้นคุณไป๋ลู่ของพวกเราเล่นมาหมดแล้วนะคะ บทเล็กบทน้อยนะคะร้ายนิดร้ายหน่อยบทดีดีมากตายอะไรเงี้ยเล่นมาหมดแล้วค่ะ ทีนี้ด้วยการพัฒนานะคะ ทักษะส่วนตัวทักษะการแสดงอันยอดเยี่ยมของคุณไป๋ลู่ของพวกเรา ก็ทำให้คุณไป๋ลู่นั้นนะคะ ได้รับรางวัลค่ะ Annual Drama Potential Artist นะคะจากทางไอชีอีนั่นเองนะคะ ซึ่งในตอนนั้นก็คือคุณอีเจิ้งก็ให้คุณไป๋ลู่ของพวกเราแสดงเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อนๆ เข้าใจบรรยากาศเหมือนคุณเฉินตูหลิงไหมคือเอาโดนโดนจับเอาไปใส่เรื่องโน้นนิดนึงเรื่องนี้นิดนึงนะคะ ยังไงก็ตามให้มี airtime ให้ทุกคนได้เห็นหน้าของคุณไป๋ลู่แม้กระทั่งเจ้าเก๋อเพื่อนๆเเรื่องเจ้าเก๋อนี่ยังไม่ได้ออนไลน์เลยนะคะ ยังไม่ได้ on air เลยค่ะ เรื่องนั้นก็ได้คุณ จินอูจินเหยียนเป็นนางเอกนะคะ แล้วคุณไป๋ลู่ก็อยู่ข้างในนั้นด้วยบทตัวเล็กตัวน้อย แต่ว่าไม่ได้ on air ค่ะ โอ้โหบอกเลย ยังไม่ได้ดูเลยนะคะ เจ้าเกอจะเป็น สิบ ปีแล้วนะเพื่อนๆเอาละค่ะ ทีนี้ต่อมานะคะก็ได้รับบทต่อๆมาเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณไป๋ลู่ได้แบบเรื่องอะไรนะ The King is not easy นะคะ คุณไป๋ลู่ก็ขึ้นได้รับรางวัลอีกแล้วค่ะ ก็เป็นนางเอกเนาะก็ได้นักแสดงนำหญิงทรงคุณค่าแห่งปีนะคะ จาก Tencent Star Award ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเรียกได้ว่าเธอได้บท ที่เป็นนักแสดงนำหญิงครั้งแรกนะคะ ก็คือเป็นดาราตลกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณไป๋ลู่ของพวกเราก็เลยมี เขาเรียกว่าอะไรมีลักษณะที่ทำให้พวกเรารู้สึกแบบดูเธอแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ เธอค่อนข้างจะหัวเราะเสียงดัง แล้วก็มีความแบบตลกด้วยด้วย character ของคุณไป๋ลู่นะคะ เธอเป็นคนแบบมีนิสัยคล้ายๆผู้ชายด้วยล่ะเออนะก็เข้ากับคนง่ายแล้วก็เป็นเป็นทั้งเป็นน้องก็ได้เป็นซือเจก็ได้เป็นได้หมดเลยนะคะ ต่อมานะคะในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ก็ความนิยมในประเทศจีนก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ส่วนในประเทศไทยนะถ้าจะให้แอดวานนับแอดวานจะนับปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกัน เพราะว่าเจ้าเหยาของคุณไป๋ลู่นะคะที่แสดงกับคุณชิวข่ายนะคะ ก็มา on air ที่ประเทศไทยด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งได้รับบทที่ต้องต้องแต่งตัวเหมือนผู้ชายอะไรเงี้ยรวบผมขึ้นหมดอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นผู้หญิงที่แต่งตัวเป็นผู้ชายแบบจีน costume โบราณได้เท่ๆมากเลยนะคะ แล้วจากนั้นมานะคะก็ทำให้คนไทยเองก็ชอบที่จะดูผลงานของเธอเนาะมีทั้งในแบบที่เป็นแบบสาธารณรัฐก็มีนะคะ แล้วก็มีทั้งจีน costume โบราณ แล้วก็มีทั้งจีนปัจจุบัน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นจีน costume โบราณที่แบบพวกเราชอบดูกันใช่ไหมคะจนกระทั่งนะคะมาถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะถือว่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ครั้งสำคัญเลยของคุณไป๋ลู่เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าอย่างเรื่องจันทราอัสดงเอยอะไรเอ่ยนะคะ ก็คือเข้ามาในช่วงนี้ แล้วก็แน่นอนว่าเธอนั้นดังเป็นพลุแตกเลยนะคะ ใช้คำว่าปังปุริเย่สุดๆเลยค่ะ แล้วก็ มีเอ่อเขาเรียกว่ามีคำชื่นชมในเรื่องทักษะการแสดงของเธอเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ได้รับความรักจากคนในประเทศเพิ่มมากขึ้นนะคะจากบทนะคะตำรวจหญิงค่ะตำรวจสาวภาคประชาชนนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ลงที่ ซี ซี ที วี ด้วยนะคะเธอก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักแสดงสาวยุค เก้าสิบ ที่ที่มีความเรียวมากที่สุดคือแบบโอ้แสดงอะไรก็เป็นตัวจริงหมดเลยไม่ค่อยมีความเป็นไอดอลเท่าไหร่นะคะความเป็นไอดอลคือต้องเก๊กๆแบบเออกี่วินาทีสิบวินาทีหน้ากล้องหรืออะไรเงี้ยก็คือไม่ใช่ในแนวของคุณไป๋ลู่นั่นเองค่ะต่อมานะคะในปี สองพันยี่สิบสาม เนาะก็เรื่องจันทาอัสดงมาแล้วนะคะคือคือ สองพันยี่สิบสาม นี้คือแบบขึ้นเวทีรับรางวัลเพื่อนๆรับรางวัลโน่นนี่นั่นนะคะจากทางเวทีไอชีอีก็ได้อีกนะคะคือเป็นเป็นแบบคือได้รับรางวัลจากเรื่องจันทาอัสดงอ่ะนับมาเลยเพื่อนๆตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม มาจนถึงในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังได้รับอยู่นะสำหรับเรื่องจันทาอัสดงนะคะก็ถือได้ว่าทั้งคุณไป๋ลู่แล้วก็คุณหลัวอินซีนั้นก็จับมือกันแบบโอ้โหค่ะปังปุริเย่สุดๆเลยนะคะทีนี้ต่อมาก็อย่างที่พวกเราเพิ่งดูจบไปเนาะก็คือล่องเรือชีวิตสู่ทิศเหนือนะคะสำหรับเรื่องนี้ถ้าพูดถึงการโปรโมทไม่ค่อยมีการโปรโมทแต่ถามว่าบทละครดีไหมโอ้บทละครดีมากเพื่อนๆค่ะแล้วก็นักแสดงแสดงเก่งมากเลยนะคะเรื่องนี้แอดวานก็จัดไว้เป็นจัดไว้เป็น the best อีกหนึ่งเรื่องเช่นเดียวกันนะคะของแนวที่เป็นซีรีส์แนวชีวิตอะไรแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่ชีวิตที่เศร้าๆมันเป็นชีวิตที่มันมีความหวังเพื่อนๆชีวิตที่รักบ้านเกิดชีวิตที่มีแรงบันดาลใจนะคะชีวิตที่ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเติบโตเจริญเติบโตไปอยู่ที่ไหนอะไรก็ตามยังไงก็ยังคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนยังคิดถึงแบบคนที่เราเขาเรียกว่าคือกลับมาดูแลบ้านเกิดอะไรเงี้ยค่ะคือมันดีอ่ะเพื่อนๆอยากให้มีอยากให้มีแบบละครไทยที่ที่ทำบทแบบนี้บ้างอะนะคะ <laughs> ละครไทยหวานไม่ได้ดูมาตั้งนานแล้วเนี่ยเออมันไม่ค่อยมีบทอะไรที่ที่แบบสร้างสรรค์สักเท่าไหร่นะคะดังนั้นแล้วนะคะจากผู้หญิงคนหนึ่งนะคะซึ่งเริ่มต้นมาก็ล้มเหลวเลยจากการที่แบบความใฝ่ฝันอยากจะไปเป็น <laughs> ไปเป็นแบบเออเทรนนีอยู่ที่เกาหลีเนาะเกาหลีใต้แต่ก็ไปไม่ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะถ้าไม่หยุดไม่หยุดพัฒนาแล้วก็มีความฝันนะคะตั้งใจที่จะไปให้ถึงเนี่ยก็แน่นอนว่าก็ดังมาจนถึงวันนี้นะคะทีนี้เรามาดูกันบ้างนะคะก็คือในจุดที่มีคนพูดถึงว่าทำไมเออคุณไป๋ลู่นี่คือน่าจะไปได้อีกเออคือน่าจะไปได้อีกมากกว่านี้นะคะคือบางคนก็จะไปพุ่งเน้นประเด็นที่ว่าเอออาจจะเป็นที่คุณอี้เจิ้งอะไรเงี้ยชอบมาสอดแทรกแล้วก็ชอบนำเขาเรียกว่าอะไรนำพานะคะข่าวนำพารถทัวร์มาหานักแสดงในสังกัดของเขานะคะซึ่งคุณไป๋ลู่เองก็โดนมาเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> แต่ว่า ต้องบอกว่าข้อดีของป้านะคะ ข้อดีของอี้เจิ้งเนี่ยก็คือถึงแม้ว่าจะมีข่าวเนาะถึงแม้ว่าเขาจะไปลากรถทัวร์มาหาศิลปินของเขา แต่เขาเนี่ยก็จะเป็นกันชนให้ศิลปินด้วยนะ คือถ้าเรื่องมันรู้สึกว่าเกินเลยไปเนี่ยอีเจิ้งก็จะออกมาเคลื่อนไหวอย่างน้อยก็บนเวยป๋ออะไรเงี้ย คือเขาก็มีความแบบคุ้มครอง มีความดูแลเด็กในสังกัดของเขาเช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าเรารู้จักป้าอีเจิ้งมาก่อนเราจะรู้ว่าแกชอบทำชอบทำกระแสในลักษณะที่เอาเด็กในค่ายอ่ะผู้หญิงกับผู้ชายให้มามีข่าวกัน สมัยก่อนมันขายได้เพื่อนๆ สมัยก่อนมันขายได้แต่ว่าสมัยนี้ด้วยความที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตเนาะมัน ห้าจี เจ็ดจี เออประเทศจีนจะไป สิบจี แล้วนะเพื่อนๆเร็วมากเลยนะคะชาวเน็ตเก่งในเรื่องของการขุดอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่ารักกันแล้วไม่ได้มีสัญญาณอะไรเลยผอสอนะคะพี่สาวจีนไปขุดอะไรไม่เจอเลยเนี่ยก็จะมาตั้งข้อสังเกตแล้วว่ามันเป็นข่าวที่จะเอามาโปรโมทเด็กในค่ายใช่ไหมล่ะแล้วจากนั้นรถทัวร์นะคะก็จะเลี้ยวนะคะไปหาอีเจิ้งเหมือนเดิม <laughs> อีเจิ้งเขาก็คงจะเข็ดเนาะทีนี้ก็มีเหล่าบรรดาแบบแฟนๆเนาะหลายๆคนก็จะบอกว่าคือเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยก็บอกว่าคุณไป๋ลู่มาถึงจุดนี้แล้วก็อยากจะให้คุณไป๋ลู่นั้นมีสตูดิโอนะคะดูแลตัวเองแล้วก็แบบรับงานเองเลยน่าจะได้บทที่มันที่มันมีความแปลกใหม่มากกว่านี้นะคะเพราะว่าในช่วงหลังๆคุณไป๋ลู่ถ้าเป็นจีน costume โบราณเนี่ยก็จะเป็นแนวเซียนเสียซึ่งเศร้าๆทั้งนั้นเลยแม้กระทั่งเรื่องที่อีเจิ้งนะคะอยากจะสร้างอะค่ะไอ้ไอ้หลินเจี้ยนเซียงเนี่ยนะคะ <laughs> หลินเจียงเซียนนะคะซึ่งก็เอาไป๋ลู่ของพวกเรามาแสดงกับคุณเจิ้งซุนซีจริงๆแล้วก็เป็นคู่ที่แบบเออดีนะคู่เนี้ยเขาสนิทกันอยู่แล้วเพื่อนๆเพราะฉะนั้นในการทำงานรับรองได้ว่าเบื้องหลังจะต้องมีอะไรสนุกๆให้พวกเราได้ดูแน่ๆแต่ว่าด้วยโทนของเรื่องนะคะมันก็เป็นแนวเดิมอีกแล้วค่ะแล้วแนวเดิมคำว่าแนวเดิมก็คือมันเป็นเซียนเซียเศร้าๆอีกแล้วอ่ะคุณไป๋ลู่ของพวกเราก็อักเลือดเยอะๆอีกแล้วซึ่งพวกเราได้ดูมาแล้วจากจันทราอัสดงนะคะเหมือนกับแบบมันขึ้นไปที่จุดพีคของคุณไป๋ลู่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทางค่ายของคุณอีเจิ้งก็ไม่ได้หาบทบาทอื่นๆใดๆที่มันมีความมีความแบบจะส่งคุณไป๋ลู่ขึ้นไปอีกอะไรแบบนี้มันกลับเป็นว่าได้มาได้มาถ่ายทำบทเดิมๆนะคะก็เลยทำให้จุดประกายการถกเถียงแล้วก็สนทนาของเหล่าบรรดาชาวเน็ตเนาะแล้ววีเจิ้งนะคะเขาก็มีความมั่นใจมากกับเรื่องหลินเจียงเซียนเนี่ยแหละค่ะที่คุณไป๋ลู่แสดงแต่ว่าชาวเน็ตก็มาแบบว่าเหมือนด่าคุณวีเจิ้งอีกเพราะว่า เพราะว่าสไตล์เนาะไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวให้กับคุณไป๋ลู่ในเรื่องนี้นะคะมีพวกอะไรนะเอฟฟงเอฟเฟกต์รองเท้าคริสตัลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็โดนชาวเน็ตล้อว่าอะไรกันใช้รองเท้าคริสตัลแล้วก็มีสายเหมือนกระดาษชำระอะไรอย่างเงี้ยนะออกแบบอะไรมาอย่างนี้ให้ดาราชั้นใส่นะคะก็คือคุณไป๋ลู่ของพวกเราอ่ะไม่ได้โดนยำหรอกแต่ว่าคุณอีเจิ้งอ่ะโดนก็ไหนบอกว่าจะทำเรื่องนี้ให้ ให้แบบให้คุณไป๋ลู่นั้นได้รางวัลเยอะๆไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยมาจ้องที่ป้าอีเจิ้งกันเนี่ยแหละค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีเรื่องราวของสถานะปัจจุบันของอุตสาหกรรมเบื้องหลังนะคะความขัดแย้งนั่นเองเพราะว่าอีเจิ้งอ่ะก็ได้รับคำเขาเรียกว่าคำพูดจากชาวเน็ตว่าเขาค่อนข้างจะขี้โม้นะค่อนข้างจะขี้โม้เออเขาบอกว่าจะจะทำทุกอย่างให้ดีให้แบบดีโคตรๆเลยนะคะสำหรับเรื่องเนี้ยที่เอาไป๋ลู่มาแสดงกับทางด้านคุณเจิ้งซุนซีเพราะว่าแฟนๆในตอนแรกก็จะต่อต้านกันเยอะเลยไม่เลยเนาะมาเล่นมาเล่นละครให้อีเจิ้งอะไรเงี้ยนะคะกลัวอีเจิ้งทำไม่ถึงเอาง่ายๆ แต่อีเจิ้งนะมีความทะเยอทะยานมากเลยเขาบอกเขามั่นใจมากเรื่องนี้นะคะจะต้องแบบได้ทั้งเรตติ้งได้ทั้งรางวัลอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปจะต้องสมกับความคาดหวังของผู้ชมแน่ๆเลยนะคะก็คุณอีเจิ้งเขาสุดๆเลยเขาบอกว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ไม่เคยมองข้ามเลยนี่ชาวเน็ตก็เข้าไปกระทุ้งบอกว่านี่แต่ทักษะการแสดงแล้วก็ความก้าวหน้าของไป๋ลู่อ่ะเป็นสิ่งที่ยูอ่ะก็คือบอกบอกให้อีเจิ้งอ่ะจะต้องแบบเออคิดถึงด้วยนะต้องคิดถึงด้วยต้องแบบยกระดับไป๋ลู่ให้ไปแบบได้มีการทำงานเนาะไปโคกับกับแบบนักแสดงที่ที่มีความใหญ่ขึ้นแล้วก็บทมีความหลากหลายมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้เอออย่างบทจากเรื่องไอ้นั่นน่ะล่องเรือชีวิตสู่ทิศเหนือนะคะก็บอกว่าเอออีเจิ้งแบบให้คุณไป๋ลู่ไปเล่นเรื่องนี้เนี่ยคือชุดในตอนแรกที่เป็นทอมเนี่ยคือดูดูไป๋ลู่คือแต่งหน้าอะไรเงี้ยดูน่าเกลียดมากเลยนะอะไรเงี้ยไม่ดูแลภาพลักษณ์ของดาราเลยอืมก็ว่ากันไปแต่จริงๆแล้วที่ที่เราดูเราก็จะเห็นว่าคือคือในนิยายอ่ะเพื่อนๆคือไป๋ลู่ก็จะต้องบทเนี้ยบทเนี้ยมันจะเป็นบทที่ตอนเด็กไม่สวยตอนเด็กเหมือนเป็นทอมเออแล้วพอพอโตขึ้นอ่ะก็ถึงจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาหลังจากที่เข้าไปอยู่ในปักกิ่งไปทำงานอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าในละครก็ทำถึงเกินไงเพื่อนๆทำถึงเกินนะคะไป๋ลู่ของพวกเราทั้งดำทั้งผมอะไรก็ไม่รู้มาสุดๆเลยค่ะแต่ก็เข้าใจได้เนาะบางคนก็แบบแฟนคลับเขาก็รักแล้วก็ทนุถนอมศิลปินของเขามากไงเพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าแต่งแล้วมันขี้เหร่มากๆงี้ก็ก็รับไม่ค่อยไหวเอาแค่แบบถ้าทอมก็ผมสั้นหน่อยนะคะหน้าไม่ต้องทาให้ดำขนาดนั้นก็ได้ <laughs> ก็เออแล้วก็มีฟันด้วยอะไรด้วยนะคะทำมาดำๆเต็มไปหมดเลยแต่ก็ถือได้ว่าละครทำถึงมากเลยค่ะเพื่อนๆอ่ะล่ะมันก็แล้วแต่เนาะคนเราสามารถจะคิดได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วนะคะบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือตอนนี้คุณไป๋ลู่ยังตัดสินใจที่จะอยู่ต่อนะคะกับคุณอี้เจิ้งอีกนะคะอยู่มายาวนานเนาะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณคุณไป๋ลู่ก็คงนึกถึงในโอกาสของวงการบันเทิงในตอนนั้นก็ถ้าเกิดว่าทางด้านค่ายหวนอี้ไม่ได้ให้โอกาสเธอนะคะหวนอี้โดยอี้เจิ้งไม่ได้ให้โอกาสเธอเธอก็คง ยังไม่มาถึงจุดนี้แต่ว่าอีกสักหน่อยเนาะเดี๋ยวเธอก็น่าจะอีกสักประมาณสองปีสามปีอะไรเงี้ยคุณไป๋ลู่ก็อาจจะแบบตัดสินใจที่จะดูแลตัวเองก็ได้แต่จริงๆถ้าพูดถึงกลุ่มนักแสดงเนาะในรุ่นของคุณไป๋ลู่แล้วก็รุ่นพี่อย่างทางด้านอูจินเหยียนคือเรียงเรียงอายุอะไรเงี้ยนะคะก็จริงๆพวกเขาสนิทกันมากเลยนะก็เห็นพวกเขาพูดคุยกันเป็นกันเองมากเลยนะคะเวลาที่อยู่อยู่ด้วยกันน่ะก็เป็นเด็กๆของคุณอี้เจิ้งอะไรแบบนี้แล้วก็เด็กของคุณอี้เจิ้งเองตอนนี้ก็มีเจ้าชิงใช่ไหมล่ะคุณอี้เจิ้งก็พยายามผลักดันอยู่นะคะคือชอบในการที่ไม่ไม่จำกัดนะคะไม่จำกัดว่าดาราที่เขาจะปั้นเป็นนางเอกหรือว่าปั้นให้ดังเป็นพระเอกต่อไปเนี่ยจะต้องมาเล่นเฉพาะบทดีๆบทฮีโร่เท่านั้นบทตัวโกงบทอะไรบทคนใช้บทตัวเล็กตัวน้อยอะไรเงี้ยคืออี้เจิ้งให้ให้แบบเข้าไปสัมผัสในทุกบทบาทเลยซึ่งอย่างเงี้ยก็ดีเนาะเนาะเออก็ดีเหมือนกันนะคะก็ดังนี้เพื่อนๆคิดว่าไงล่ะเพื่อนๆอยากจะให้แบบว่าให้คุณไป๋ลู่อยู่ต่อไปกับคุณอี้เจิ้งไหมก็อยู่หวนอี้ไปเรื่อยๆหรือว่าอยากจะให้คุณไป๋ลู่มาดูแลตัวเองจะได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงเนาะการดูแลตัวเองแต่ว่าถ้าพูดถึงอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นสิบปีนะคะก็ถือได้ว่ามีประสบการณ์มากพอที่จะที่จะมีสตูดิโอของตัวเองบริหารเองแล้วก็ได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยเองอะไรแบบนี้เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วเดี๋ยวถ้ามีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับดาราท่านอื่นๆนะคะหรือเพื่อนๆสามารถจะมาบอกแอดหวานได้ว่าอยากจะให้แอดหวานทำคอนเทนต์ของดาราท่านไหนนะคะมาบอกได้นะคะแอดหวานรักทุกคนนะคะถ้าผู้ชายก็รักมากนิดหนึ่งนะคะ <laughs> ผู้หญิงก็ก็รักเช่นเดียวกันเนาะแหมก็ดูดูแทบจะทุกเรื่องเอาง่ายๆดีกว่านะคะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ